จะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกคุณว่าครึ่งหนึ่งของสิ่งที่คุณเห็นทางออนไลน์เป็นของปลอม มาทำแบบทดสอบง่ายๆกัน นี่คือพาดหัวข่าวด่วนเกี่ยวกับประธานาธิบดีฝรั่งเศส ที่สร้างบังเกอร์ลับใต้กรุงปารีส แม้กระทั่งวิดีโอก็มี นักข่าว บทสัมภาษณ์ และโลโก้ก็ดูเหมือนของทางการ มันดูเหมือนสำนักข่าวฝรั่งเศสจริงๆ ดังนั้นคุณไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อ ดูเหมือนจะจริงใช่ไหม แต่ผมมีข่าวมาบอกคุณ ไม่มีอะไรเป็นของจริงเลย นักข่าวไม่มีอยู่จริง วิดีโอสร้างโดย เอ ไอ และเว็บไซต์ล่ะ มันเป็นเพียงการเลียนแบบสำนักข่าวฝรั่งเศสที่สมบูรณ์แบบ สร้างมาเพื่อหลอกคุณ ข่าวนี้มีผู้ชม แปดแสน ครั้งในเวลาไม่นาน ก่อนที่ความจะแตกว่าเป็นข่าวปลอม นั่นแหละคืออินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน มันโกหก ทำให้เข้าใจผิด และคุณไม่มีทางเดาได้เลยว่า ใครช่วยให้มันดูดี และดูเหมือนจริงขนาดนั้น แต่ผมสัญญาว่าจะบอกคุณในอีกไม่นาน ปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้สร้างงานศิลปะ หรือเขียนเรียงความให้คุณเพื่อทำงานน่าเบื่อในโรงเรียนอีกต่อไปแล้ว แต่มันยังเขียนข่าวของตัวเอง แสดงความคิดเห็นเอง และตอบกลับคุณทางออนไลน์ โดยแสร้งทำเป็นมนุษย์ คุณโพสต์บางสิ่งตลกๆ ได้ไลค์ ห้าสิบ ไลค์ แล้วก็เลื่อนดูคอมเมนต์ มีคนเถียงกับคุณอย่างเร่าร้อนและเต็มไปด้วยอารมณ์ แต่คุณแน่ใจหรือว่าคุณไม่ได้ทะเลาะกับบอท มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ไดอาน่า เก้าสิบแปด ซึ่งพยายามพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าสุนัขดีกว่าแมว จะไม่ใช่คนจริงๆ นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว และถ้าเราไม่หยุดมัน อีกไม่นานเราก็อาจไม่มีคนจริงๆ บนอินเทอร์เน็ตอีกต่อไป ในปี สองพันยี่สิบสี่ นักวิจัยบน Reddit ปล่อยบอท เอ ไอ ที่โพสต์ความคิดเห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ความคิดเห็น และรวบรวม upvote ได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง ก่อนที่ผู้ดูแลระบบจะรู้ตัวว่าพวกมันไม่ใช่มนุษย์ ไม่ได้จะทำให้คุณตกใจหรืออะไรนะ แต่บอทแทบจะควบคุมอินเทอร์เน็ตอยู่ตอนนี้ มีบอทออนไลน์มากกว่าคนจริงๆซะอีก นั่นหมายความว่าทุกๆคอมเมนต์ที่คุณได้รับ ทุกๆการคลิกและการค้นหา ล้วนเกิดจากบอททั้งสิ้น และที่แย่ไปกว่านั้นคือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกราฟิกเหล่านั้น มาจากบอทจอมปลอม ผมหมายถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์แอบอ้างตัวเป็นคนจริงๆ บนโลกออนไลน์ เพื่อทำเรื่องเลวร้ายต่างๆ เช่นขโมยข้อมูล ยึดบัญชี หรือหลอกลวงเพื่อทำให้คุณเสียเงินมหาศาล แน่นอนว่ายักษ์ใหญ่อินเทอร์เน็ตกำลังต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ เฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ เพียงปีเดียว YouTube ได้ลบความคิดเห็นไปกว่า ห้าจุดสาม พันล้านรายการ และประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสแปม หรือพวกต้มตุ๋น ห้าพัน ล้านรายการ เราคงได้แต่จินตนาการว่ายังมีอีกกี่รายการที่หลุดรอดเข้ามา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นไปด้วยโปรแกรมพิเศษที่อ่านข้อมูลออนไลน์ เพื่อให้แอปอย่าง ChatGPT หรือ Google สามารถเรียนรู้จากมันได้ จำนวนของพวกบอทกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บอทเหล่านี้กำลังรุมเร้าอินเทอร์เน็ตด้วยยอดไลค์ปลอม คอมเมนต์ปลอม และผู้ติดตามปลอมอยู่ทุกหนทุกแห่ง บางครั้งพวกมันส่งลิงก์ที่ดูเหมือนนำไปยังร้านค้าโปรดของคุณ หรือแจกของฟรี แต่เมื่อคุณคลิกเข้าไป คุณก็ไปลงเอยที่เว็บไซต์ปลอมที่พยายามขโมยข้อมูลของคุณ เมื่อพูดถึงเว็บไซต์ปลอมและน่าสงสัย มีเว็บไซต์ที่เรียกว่าข่าวมากกว่า หนึ่งพัน แห่งที่ถูกระบุในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง เอ ไอ สร้างบทความทั้งบทความ และแทบไม่มีมนุษย์เกี่ยวข้องเลย พวกเขาเผยแพร่โพสต์หลายร้อยโพสต์ต่อวัน รีไซเคิลเรื่องราวเก่า เขียนบทความจริงขึ้นมาใหม่ และแม้แต่ประดิษฐ์คำพูดที่ดึงดูดสายตาของคุณ การดำเนินงานเหล่านี้มีค่าใช้จ่ายต่ำ และเจ้าของไม่สนใจคุณภาพหรือความจริงของเนื้อหา สิ่งที่พวกเขาต้องการจากคุณคือคลิก คุณเห็นชื่อเรื่องที่น่าสนใจ คุณคลิกตามลิงก์ และพวกเขาได้รับเงินจากโฆษณาที่พวกเขาวางไว้บนหน้าเว็บ และพวกเขายังขายพื้นที่สำหรับโฆษณาบนเว็บไซต์เหล่านี้โดยอัตโนมัติ โดยใช้อัลกอริทึม แม้ว่าแบรนด์ดังจะไม่ต้องการสนับสนุนเนื้อหาที่ไม่ดี โฆษณาของพวกเขามักถูกวางโดยอัตโนมัติ เพื่อแสดงบนเว็บไซต์ขยะเหล่านี้ บริษัทอย่าง Google แบรนด์ที่มีงบประมาณโฆษณาสูง เครือข่ายโฆษณา ทั้งหมดนี้ได้กำไรเพราะระบบแสดงโฆษณาของพวกเขาทุกที่ที่มีการเข้าชม และตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความตกตะลึงครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เนื้อหาปลอมๆที่ทำให้คุณเข้าใจผิดทั้งหมด แท้จริงแล้วมาจากตัวคุณ ทุกภาพวาดที่คุณเคยโพสต์ ทุกประโยค ทุกมีม เอ ไอ ขโมยมันมา มันเรียนรู้สไตล์การเขียน น้ำเสียง และจังหวะของคุณ และตอนนี้มันกำลังคัดลอกอีกหลายพันครั้ง เอ ไอ เรียนรู้จากมนุษย์ แต่ไม่ได้ขอจ่ายเงิน หรือให้เครดิตใคร เครื่องมือจะอ่านโพสต์ที่คุณตั้งใจเขียน วิเคราะห์ สรุป และเขียนใหม่บนแพลตฟอร์มอื่นภายในไม่กี่วินาที เมื่อเพื่อนของคุณอ่านจบ มันอาจนำคำพูดของคุณกลับมาใช้ใหม่เป็นโพสต์แบบ clickbait มันสามารถเพิ่มสิ่งที่คุณไม่เคยพูด หรือบางทีอาจเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจจนทำลายความสัมพันธ์ หรือทำให้คุณถูกไล่ออกจากงาน และตอนนี้ เอ ไอ ไม่เพียงแต่เขียนข่าวให้คนอื่นอ่านเท่านั้น แต่ยังอ่านให้เราฟังมากขึ้นเรื่อยๆ มันสรุป แสดงความคิดเห็น และเราคนจริงๆก็เลื่อนดู อ่านผ่านๆ แล้วก็ไปต่อ เหมือนกับผู้ชมในโรงภาพยนตร์ของเครื่องจักร ดังนั้นถึงแม้อินเทอร์เน็ตจะมีความคล้ายกับมนุษย์มากขึ้น แต่กลับสูญเสียความเป็นมนุษย์ไป อินเทอร์เน็ตเคยเป็นแพลตฟอร์มที่มนุษย์อย่างเราสามารถแสดงออกได้ แต่ลองเลื่อนดูตอนนี้สิ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความเหมือนอันน่าขนลุกนั่น ภาพขนาดย่อเดิมๆ เสียงที่สร้างโดย เอ ไอ เดิมๆ คำบรรยายภาพเดิมๆ ที่ฟังดูคล้ายของทุกคน แต่ไม่ใช่ของใครเลย เราไม่ได้แค่สูญเสียความจริงไป แต่เรากำลังสูญเสียความคิดที่ว่ามนุษย์สร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมา เพราะตอนนี้เส้นแบ่งเริ่มเลือนลางลง บางทีเราอาจกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกจำลองแปลกๆ แต่เราไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำอยู่ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณรู้หรือไม่ว่ามีมนุษย์ร้องเพลงโปรดของคุณอยู่ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า อินเทอร์เน็ตคลั่งไคล้วงอินดี้ลึกลับวงหนึ่ง ชื่อ Velvet Sundown ทันใดนั้นพวกเขาก็โด่งดังบน Spotify ด้วยยอดผู้ฟังกว่า แปดแสนห้าหมื่น คนภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่แล้วแฟนๆ และนักวิจารณ์ก็เริ่มขุดคุ้ย และพบว่าไม่มีใครหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาได้เลย ไม่มีการแสดงสด ไม่มีการสัมภาษณ์ ไม่มีคลิปเบื้องหลัง แม้แต่บัญชี Instagram ส่วนตัวก็ไม่มี จากนั้นผู้คนก็สังเกตเห็นว่ารูปโปรโมทของพวกเขาดู perfect อย่างประหลาด เกือบจะ perfect เกินไปเสียด้วยซ้ำ นั่นคือตอนที่ระบบตรวจจับ เอ ไอ ของ Deezer เข้ามา และระบุว่าเพลงของพวกเขาสร้างขึ้นโดย เอ ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นบัญชีโซเชียลมีเดียแบบสุ่ม ที่แอบอ้างว่าเป็นตัวแทนของวงก็เข้ามา และปฏิเสธทุกอย่าง แต่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ต่อมา Spotify ก็ได้อัปเดตประวัติของ Velvet Sundown อย่างเงียบๆ พวกเขายอมรับว่า เอ ไอ ช่วยแต่งและร้องเพลงทั้งหมดที่วงนี้สร้างขึ้น พวกเขาถึงกับเรียกมันว่าการยั่วยุทางศิลปะ เหมือนกับว่าพวกเขาตั้งใจให้ผู้คนตั้งคำถามสิ่งที่เป็นจริงในดนตรีสมัยใหม่ตั้งแต่แรกเริ่ม เมื่อถึงเวลาที่ทั้งหมดนี้ถูกเปิดเผย วงก็มีผู้ฟังมากกว่า หนึ่ง ล้านคนต่อเดือนแล้ว และเนื่องจากมันง่ายและประสบความสำเร็จมาก เราจึงอาจมีโปรเจกต์แบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต สักวันหนึ่ง ดนตรีที่แท้จริงอาจหายไปโดยสิ้นเชิง และคุณแน่ใจหรือว่าสามารถแยกความแตกต่างระหว่างเสียงจริง และเสียงสังเคราะห์ได้ คนเรามักทำผิดพลาดถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และนักต้มตุ๋นก็ใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดนั้นได้อย่างคุ้มค่า ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัทวิศวกรรมชื่ออาหรับสูญเสียเงินไปกว่า ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ ด้วยวิธีนี้ มิจฉาชีพได้โคลนเสียงผู้บริหารในวิดีโอคอลปลอม และหลอกพนักงานที่โอนเงินให้พวกเขา สตีฟ เบอร์ตัน นักแสดงจากซีรีส์ General Hospital หลอกผู้หญิงคนหนึ่งในลอสแองเจลิสได้สำเร็จ ด้วยการส่งข้อความส่วนตัวปลอมๆ ที่ดูเหมือนจริงให้เธอ ในบราซิล อาชญากรได้โคลนภาพจีเซล บุนเชน เพื่อโปรโมทผลิตภัณฑ์ความงามปลอม และคุณคงจำได้ครั้งหนึ่งที่โอเปร่าวินฟรีปรากฏตัวทางออนไลน์เพื่อเผยแพร่คำกล่าวอ้างทางการแพทย์เท็จที่เธอไม่เคยพูด ยิ่งไปกว่านั้น ปัญญาประดิษฐ์ยังสร้างกระทั่งภาพดีปเฟกของนักเรียนวัยรุ่นในโรงเรียนที่ออสเตรเลีย โดยไม่ได้รับความยินยอมจากพวกเขาอีกด้วย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วกว่าที่กฎหมาย หรือศีลธรรมจะตามทันและหยุดยั้งได้ เพราะคุณก็รู้ เอ ไอ ไม่ได้สนใจแม้แต่ศีลธรรมหรือความจริง มันไม่เชื่อ ไม่สงสัย เอ ไอ ไม่หัวเราะไปกับมีมหรือร้องไห้ไปกับภาพยนตร์ มันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรจากความหลงไหล แต่มันแค่ลอกเลียนแบบ เพราะนั่นคือสิ่งที่มันได้รับการฝึกฝนมาให้ทำ และนั่นคือสิ่งที่มันแตกต่างจากเรา เรายังคงสามารถเล่าเรื่องราวที่มีอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความสอดคล้องกัน แต่ตราบใดที่เราทำเช่นนั้น อินเทอร์เน็ตก็ยังคงมีชีวิตอยู่ ดังนั้นใช่ ครึ่งหนึ่งของการเข้าชมอาจเป็นบอท และอีกครึ่งหนึ่งของความคิดเห็นอาจเป็นของปลอม แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่พวกมันยังสร้างไม่ได้ และนั่นก็คือความหมาย ดังนั้นอย่าแค่เลื่อนดูหรือโพสต์ซ้ำ คิด ตั้งคำถาม สร้างสิ่งที่คุณเท่านั้นที่สร้างได้ อย่าปล่อยให้เครื่องจักรไร้หัวใจเข้ายึดครองอินเทอร์เน็ต จำไว้ว่าอำนาจของคุณจะหยุดยั้งพวกมันได้ และใช่แล้ว วิดีโอชีวิตสดใสนี้ก็ได้รับการบรรยายโดยมนุษย์จริงๆ เอาล่ะ ขอให้เป็นแบบนั้นต่อไปดีกว่า